คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับผมแล้วก็ Luna แล้วก็ Avalanche ด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลตลาดที่ผมได้รวบรวมมาแบ่งปันกันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าแต่ละตัว เขียวๆฟินๆมากๆเลยนะครับผมโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนนิดนึงเนาะฝากกดไลค์หน่อยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับทาง Santa Claus Rally ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงปลายปีเนาะ ถ้าเรานับย้อนหลังกลับไปเนี่ยก็มีโอกาสและการที่ทำให้ตลาดทุนต่างๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ท้าย ของช่วงปลายปีนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดทางจิมแคมเมอร์นะอันนี้ข้อมูลมาจากทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับผมก็ได้ออกมาทวีตเนาะบอกว่า Santa Claus Rally นะครับมัน work นะเออประมาณนั้นนะครับผมก็คุณจิมแคมเมอร์ผมคิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับก็คนที่เขาทำรายการของ Mad Monday นั่นเองนะอันนี้ผมคิดว่าหลายคนถ้าชื่นชอบในเรื่องเกี่ยวกับวงการการลงทุนต่างๆน่าจะเคยดู คุณคนนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเนี่ยเขาก็มาบอกนะว่า นะครับผมย้อนหลังกลับไปนะครับว่า Santa Claus Rally เนี่ยมัน work เนาะแล้วมัน work แม้กระทั่งในช่วงที่ตลาดมันไม่ค่อยจะดีนักอย่างเช่นตอนปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปนะครับผมจะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนปี หนึ่งเก้าหกเก้า เนาะเฉลี่ยแล้วกันนะครับว่ามันก็จะเติบโตประมาณสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆเราไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักเนาะแต่ก็มีโอกาสที่จะเติบโตแหละถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยราวๆสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้ก็เอาไปประกอบการพิจารณาอะไรต่างๆแล้วกันเนาะแต่ก็ไม่อยากที่จะให้ไปซีเรียสอะไรมากเนาะถือว่าเป็นข้อมูลย้อนหลังกลับไปหรือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับซานตาคลอสประมาณนั้นนั่นเองนะนี่เป็นข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่เกี่ยวกับอ่า Fear and Greed Index กันบ้างในณขณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาสูงแล้วจากทาง Extreme Fear น่ะตอนนี้กลับมาเป็นชักเริ่มกระเตื้องขึ้นมาเนาะหรือว่าตอนนี้ราคา Bitcoin เพิ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับก็รอลุ้นอยู่ว่าจะไปยืนที่ ห้าหมื่น ได้ไหมนะอันนี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆ Bitcoin นะครับช่วงนี้ก็ถือว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่พอสมควรนะฮะโอเคต่อมานะครับผมจะนำมาดูที่ทางเอลซัลวาดอร์กันบ้างก็เรียกได้ว่าวันนี้นะถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับเอลซัลวาดอร์ซื้อ Bitcoin เมื่อวานนี้นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็ซื้อ Bitcoin ไป ยี่สิบเอ็ด Bitcoin พอดีนะครับผมเพื่อที่จะเฉลิมฉลองวันที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซื้อ Bitcoin ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นการซื้ออีกหนึ่งครั้งสำหรับ ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของทาง Co-founder ของ BlockFi กันบ้างนะครับผมได้ออกมาให้สัมภาษณ์เนาะในเรื่องเกี่ยวกับ FOMO ที่มีโอกาสที่จะเติบโตหรือว่าคนจะ FOMO ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือเปล่านะครับผมอันนี้แต่เขาบอกว่า มีโอกาสเป็นแบบนั้นละกันนะครับเขาได้บอกนะว่า เอ่อตอนนี้นะสองในสามอ่าสองในสามถือว่าเยอะมากๆเนาะสำหรับชาวอเมริกานะครับผมก็ตอนนี้เหมือนแบบชื่นชอบในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับคริปโตหรือว่าสองในสามเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เรื่องแล้วแหละเกี่ยวกับคริปโตในณขณะนี้นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับตอนห้าปีก่อนเนี่ยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่เคยเทรดคริปโตนะอันนี้ห้าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าปีที่แล้วเนี่ย ไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับคริปโตเลยนะครับซึ่งตอนนี้สองในสามถือว่าเยอะมากๆเนาะที่ ชื่นชอบในเรื่องของคริปโตนะฮะก็ว่ากันไปเนาะก็ถือว่าเป็น ข้อมูลหนึ่งนะกันนะเอาไป พิจารณาเอาไปฟังกันแล้วกันนะครับรวมถึงนะครับผมเขาได้พูดถึงนะว่าตอนนี้นะครับผมในเรื่องของบัตรตัว Reward Card อะที่ทาง BlockFi เขามีเนาะตอนนี้นะครับมีคนเนี่ย สมัครเนาะในการที่จะเปิดเอ่อคือเขาเปิดให้คนเนี่ยมามาสมัครที่จะรับบัตรไปเนี่ยตอนนี้ในปีแรกเนี่ยมีอยู่ราวๆสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแล้วที่เข้าไปสมัครนะครับแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใบเนี่ย เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าบริษัทฟินเทคส่วนใหญ่ต่างๆเนี่ย หนึ่ง หนึ่งหมื่นใบก็ก็แจ่มแล้วประมาณนั้นนั่นเองนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะไม่รู้ว่าคุยหรือเปล่านะครับผมก็แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลแล้วกันที่ทาง BlockFi ได้ออกมาบอกแล้วกันว่าอนาคตมีโอกาสที่จะทำให้รายย่อยๆหรือว่าคนอื่นเนี่ย FOMO เข้ามาสำหรับคริปโตต่างๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้คงที่จะไม่ได้ FOMO อะไรเนาะเพราะว่าราคามันโอ้โหลงแรงเหมือนกันเนาะตอนนี้ก็เพิ่งที่จะงอหัวมาได้นิดนึงเองนะครับก็ไม่รู้ว่า ผมคิดว่าถ้าจะเอาอันนี้ถ้าพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าแบบจะให้ตลาด FOMO จริงๆผมคิดว่าราคา บิตคอยน์มันควรที่จะไปเลขแบบ หกหลักอะไรแบบเนี้ยคนน่าที่จะเฮ้ยบิตคอยน์ไปสามล้านอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าอันนั้นคนน่าที่จะเข้ามาแล้วแล้วตอนนั้นน่ะมีโอกาส peak สูงนะตอนนั้นอันนี้ก็ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางข้อมูลของ Layer สองกันบ้างนะครับก็ถือว่าอนาคต Layer สองน่าจะเป็นเทรนด์หนึ่งที่สำคัญในวงการ DeFi วงการ เอ็น เอฟ ที แล้วก็สำคัญในเรื่องของการใช้งานเหรียญ eth หรือว่า Ethereum ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่า Layer หนึ่งที่เราใช้กันอยู่ในณปัจจุบันนี้การทำ transaction ต่างๆหรือว่าการโอนหรือว่าซื้อ เอ็น เอฟ ที ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดนค่าแก๊สอยู่พอสมควรเนาะซึ่ง Layer สองเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือตรงจุดๆนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองก็คือ Loopring นะวันนี้เติบโตมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับก็ Loopring เนี่ยถือว่าเป็น Layer สองเนาะที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับตัว Payment นั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว เนี่ยสามารถที่จะให้เราเข้าไปทำฟาร์มไปเทรดต่างๆได้นั่นเองนะครับโดยการ Connect Wallet แล้วก็ไป Connect MetaMask ต่างๆเหมือนที่เราใช้ใช้ DeFi กันอยู่นี่แหละนะครับล่าสุดนะครับผมเขาได้เปิดในเรื่องของตัวกระเป๋านะครับผมกระเป๋าใหม่นะแล้วเขาก็ไป partner ร่วมกับทางผมเข้าใจว่าน่าจะชื่อว่า Ramp Network นะอ่า Ramp Network อ่าใช่ครับผม Ramp Network เนาะก็จะสามารถที่จะให้เราเนี่ยโอเคแหละใช้บัตรเครดิตหรือว่าใช้เปลี่ยนจากเงิน fiat ให้กลายไปเป็นเหรียญคริปโตได้นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ในอนาคตเราก็ ถ้ามีโอกาสก็ลองศึกษาดูแล้วกันเนาะสำหรับในส่วนของตัว Ramp Network นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าโอเคเขาก็จะใช้งานร่วมกับทาง Loopring ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ทาง Loopring เนี่ยได้ทำในเรื่องของตัวกระเป๋าเงินเนาะอันนี้ผมพูดถึงกันไปในไลฟ์เมื่อตอนเช้าแล้วนะครับผมสำหรับตัว Counterfactual Wallet นั่นเองนะครับผมหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับผมนี่เนาะก็ข้อดีของกระเป๋าของทางทาง แพลตฟอร์มของเขาเลยเนี่ยคืออะไรก็คือคนที่เข้าไปใช้งานนะเนาะก็คือใช้งานได้ฟรีเลย ไม่ต้องจ่ายค่าแก๊สอะไรเลย นั่นเองก็เรียกได้ว่าต้องการที่จะดึงกลุ่มลูกค้าจากคนที่ใช้ MetaMask เนี่ยไปใช้กระเป๋าของเขาจะได้ประหยัดค่าแก๊สอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนาะก็เราจะตามกันดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าทาง Layer สองโปรเจกต์ต่างๆ จะมีลูกเล่นอะไรยังไง ที่จะดึงคนเข้าไปใช้งานในแพลตฟอร์ม หรือว่าตัวโปรโตคอลของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ประกอบกับเขาได้ออกมาบอกเลยเนาะว่าอนาคตยังไงแล้ว Centralized Exchange นะครับยังไงก็จะให้สามารถที่ให้คนถอนจาก Centralized Exchange เนี่ยถอนข้ามไปที่ยัง Layer สองได้เลย โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปผ่าน Layer หนึ่งแล้วก็ค่อย bridge ไปแบบเนี้ยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น Layer หนึ่งไป Layer สองมันก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่พอสมควรใช่ปะแต่ถ้าเราโอนเงินจาก Exchange ไปยัง Layer สองเลยก็จะประหยัดค่าแก๊สลงได้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีในเรื่องของข่าวเนาะที่ทาง Binance เนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถใช้ได้เนาะ Binance โอนไปยัง Arbitrum ที่เป็น Layer สองซึ่งอนาคตผมก็คิดว่ายังไง Loopring ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันที่ทาง Exchange ต่างๆต่างๆ จะสามารถที่โอนไปได้นั่นเองนะครับก็อยากที่จะให้จับตาเนาะสำหรับตัว Loopring เพราะว่า Loopring เนี่ยมีเหรียญด้วยนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่อยากที่จะให้ไปยุ่งอะไรมากมายเพราะว่าราคามันไปค่อนข้างสูงแล้วนะผมคิดว่ารอให้ฝุ่นหายตลบจะดีกว่านะครับผมอันนี้ก็ลองไปศึกษาพิจารณาวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Luna กันบ้างนะครับก็วันนี้ all time high ไปเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าใครติดตามกันโดยเสมอมาก็รู้ว่าน่าน่าจะรู้ว่าผมค่อนข้างชื่นชอบ Luna นะเพราะว่ามันเผาแรงเหลือเกินนะฮะแล้วคนที่อยู่ในตัว Exclusive Content ก็น่าที่จะได้ข้อมูลตัวอ่า paper หรือว่าข้อมูลวิเคราะห์อะไรต่างๆกันไปแล้วนั่นเองนะครับก็ล่าสุดทาง Astro Astroport โอ้โหมี ที วี แอล ตอนนี้ก็ปาเข้าไปหนึ่ง billion แล้วนะถือว่าเติบโตไม่กี่วันเองนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเนาะที่ทาง Luna จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ส่วนหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องของ Project DeFi เนี่ยได้เติบโตค่อนข้างแรงถ้าเราดูสังเกต ถ้าเราสังเกตดูพูดผิดนะฮะจะสังเกตว่าเนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยเนาะสำหรับตัวเม็ดเงินต่างๆที่เข้าไปล็อกอยู่ใน ตัว DeFi ที่อยู่บน Terra นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ Terra อยู่เป็นอันดับสองรองจาก Ethereum แล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแซง Binance Smart Chain ไปเลยนะครับประกอบกับตอนนี้เนาะจะสังเกตนะฮะว่า transaction ต่างๆเนี่ยที่ พูดคุยกันเนาะหรือว่าทำธุรกรรมเชื่อม chain ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น chain Osmosis Secret นะครับ Injective Cosmos ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้แล้วในส่วนของตัว ไอ บี ซี นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า Cosmos ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ม้ามืดเหมือนกันนะที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้วก็ราคาดึงดำลงไปอยู่พอสมควรนะฮะก็ถือว่าตัว Terra เนี่ยหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆก็ใช้ Cosmos ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็เลยทำให้โปรเจกต์ต่างๆที่อยู่ใน Ecosystem ของทาง Cosmos เนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกันได้นี่ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเนาะที่ chain ต่างๆมันก็ควรที่จะพูดคุยกันได้นั่นเองอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับผมสำหรับทาง Terra ที่พูดคุยกับ chain ต่างๆอย่างที่บอกไปเนาะ Osmosis Injective อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่ง use case ที่สำคัญ ในเรื่องของการใช้งาน DeFi ในอนาคตที่อยากที่จะให้จับตามองเหมือนกันว่าโอเค อนาคตมันน่าจะมีหลายๆบล็อกเชนนี่แหละในการที่จะใช้งานร่วมกันนะครับผมอันนี้ก็ลองศึกษาดูแล้วกันเนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่า Cosmos คืออะไรก็ลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังของผมก็ได้นะครับผมได้ทำเอาไว้แล้วเนาะสำหรับเหรียญ Cosmos นะครับลองลองเข้าไปดูศึกษาจะได้เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันได้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Avalanche กันบ้างนะครับก็ล่าสุดได้เข้าไป list อยู่ใน Kraken เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง exchange เจ้าดังต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับก็ list เรียบร้อยนะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ AVAX ด้วยนะครับก็ตอนนี้ราคาผมขอดูซิว่าตอนนี้ราคาตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Avalanche อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเนาะวันนี้เติบโตมากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ Terra เก้าสิบสี่ เติบโตมากว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วย Polygon All Time High ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เขียวอยู่พอสมควรสำหรับตลาดคริปโตในช่วงนี้นะครับมีประมาณเท่านี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาก็ขอขอบคุณมากเลยนะยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจหรือว่าจะกดคอมเมนต์พูดคุยมาให้กำลังใจกันก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครมีข้อมูลอะไรจะเสริมคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้เลยนะครับก็คิดว่าข่าวสารที่ผมได้รวบรวมมาทั้งหมดน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันเนาะโอเคยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ